ทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคิทานังวารังกันตัง สิวาลิจมหาเท รัง อาหังวันทามิสุรโต อาหังวันทามิ ทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมินะ
เสียงแห่งธรรมหลวงตามา กองนภา สวดถึงฟ้าทั่วลาสายนาที แผ่เมตตาสวดมนต์ภาวนามันคิดดีบารมีหลวงปู่ดู จะคุ้มภัย สวดจักรพรรดิ ทุกวันทำคุ้มครอง เทพทั้งพ้องทุกชั้นฟ้า ประทับใจ มุ่งสู่ธรรมทุกวิญญาณสู่หนทางเกิดใหม่ล้วนมั่นใจไปสู่ภพภูมิที่ดี เมื่อแสงแห่งธรรมจากฟ้าทั่วนภาสาดแสงอยู่จะตื่นรู้จะคิดดีอยู่ทุกวัน ภาวนาสวดมนต์ให้ดังถึงสวรรค์สู่วิมานด้วยพระธรรมพรหมปัญโย ฝึกทุกวัน เรานัดเจอกันชั้นพรหม ฝึกปิดตาปิดหูจมูกลิ้นกาย ฝึกบ่อยแล้วจิตใจแสนเบาและสบายทุกมลายผ่อนคลายด้วยธรรมมาปัญโย เมื่อแสงแห่งธรรมจากฟ้าทั่วนภาสาดแสงอยู่จะตื่นรู้จะคิดดีอยู่ทุกวัน ภาวนาสวดมนต์ให้ดังถึงสวรรค์สู่วิมานด้วยพระธรรมพรหมปัญโย ฝึกทุกวัน เรานัดเจอกันชั้นพรหม ฝึกปิดตาปิดหูจมูกลิ้นกาย ฝึกปล่อยแล้วจิตใจแสนเบาและสบายทุกมลายผ่อนคลายด้วยธรรมะปัญโย ภาวนาสวดมนต์ให้ดังถึงสวรรค์สู่วิมานด้วยพระธรรมพรหมปัญโย
ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทียคายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภลโทเท โรวันนาโท ปฏิภาณโทสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโส อธิคาจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโทเทคายุยาสวะโหติยาทยาโทปปัจจติ เตภวโตสัพพมังคลังรักขันตุสัม สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต เอวังโหตุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธั มมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทานร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้าร่วมบุญสร้างหลวงปู่ บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ยางงามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบไลน์ยางงามนะครับกดปุ่มจองเลยบนเพจ Facebook หรือดูบนหน้าจอ YouTube และ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ขอประกาศแจ้งให้ทุกๆท่านทราบนะครับตอนนี้ทางสถานธรรมยางงามนะครับงดรับผู้มาปฏิบัติธรรมและผู้ที่จะเข้ามาที่สถานธรรมยางงามทุกท่านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดระลอกใหม่ช่วงนี้นะครับ เราขอจึงงดรับทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งเข้ามากันนะครับช่วงนี้ ทำที่บ้านให้เป็นบุญทำที่บ้านให้เป็นวัดสวดมนต์อยู่ที่บ้านนะครับพร้อมกับเรานะครับห้ารอบได้นะครับผ่านทาง Facebook และ YouTube ได้เลยนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่านด้วยนะครับสาธุ